สวัสดีครับ ผม Sometime Question วันนี้ผมมากับคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำมานานแล้วนะครับ คือในช่วงปีที่แล้วผมใช้เวลาก่อนสิ้นปีเนี่ยในการถลำลึกสู่วงการเกมจีนและกำลังภายใน ถึงผมจะเป็นหน้าใหม่ แต่ก็มีหลายเกมนะครับที่ผมได้ลองเล่น และอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก สำหรับใครที่เพิ่งเข้าวงการเกมจีนนะครับ ผมรับรองเลยว่า list จัดอันดับที่ผมจัดมาเนี่ยทุกเกมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง หลังจากได้เล่นมันแน่นอน สำหรับการทักทายก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ มาดูกันดีกว่าครับว่าเกมแรกจะเป็นเกมอะไร ในอันดับที่ 10 ผมขอแนะนำ Tale of Wuxia เกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based RPG ผจญภัยที่ถูกพัฒนาโดย h e r l u Studio เกมนี้ถือเป็นเกมที่ผมได้รู้จักเป็นเกมแรกเลยนะครับ ด้วยความอินจากนิยายกำลังภายในที่ผมอ่านสมัยมัธยม ผมตามหาเกมแนวจอมยุทธมานานแสนนานนะครับ จนในวันหนึ่ง มันมาโผล่อยู่ในหน้า Steam ของผม ในตอนนั้นผมตัดสินใจซื้อและลองเล่นมันทันที ให้ผมได้เล่าประสบการณ์การเล่นเกมนี้ให้คุณได้ฟังนะครับ ตัวเกมเป็นเกม Turn-Based มีสไตล์ภาพและก็รูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างแปลกใหม่ ต้องบอกว่าแปลกใหม่สำหรับผมตอนนั้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมนะครับ ที่เขาเอายุทธภพมาผสมผสานระหว่าง RPG ยุทธภพและก็เกม Turn-Based ถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวและก็ยอดเยี่ยม โดยการเล่นจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ในช่วงแรกเราจะได้ฝึกวิชาอยู่ในสำนัก ค่อยๆ ฝึกวิชาต่างๆ เพิ่มค่าสถานะ เพิ่มระดับของวิชา เพิ่มทักษะนิ้ว ทักษะหัว หรือหาเงินระหว่างนี้ก็ทำได้นะครับ โดยเราสามารถเดินทางออกไปข้างนอกแผนที่ เพื่อทำการสำรวจหรือเก็บทรัพยากรกลับมา ในการจบ turn แต่ละครั้งเนี่ย เราจะ ทำการสร้างอีเวนต์แบบสุ่ม หรืออีเวนต์ตามเนื้อเรื่อง ตัวละครก็จะพัฒนาตามอีเวนต์ต่างๆ ที่เราได้เลือกในช่วงนั้นนะครับ ให้พูดตามตรงเหตุผลที่ผมให้เกมนี้อยู่ในอันดับที่ 10 เพราะว่าตัวเกมค่อนข้างเก่า interface UI ต่างๆ ก็ดูค่อนข้างยาก และที่สำคัญ การทำ quest เป็นไปได้ยากมากๆ เพราะตัวเกมไม่มี guideline ตัว track quest หรือตัวนำทาง แม้แต่คำใบ้ก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นจุดสำคัญที่ต้องเล่นเกมนี้ให้ได้ก็คือคุณต้องเก่งภาษา แล้วก็จับข้อความจับ keyword ต่างๆ แต่ว่ามันจะมีไฮไลท์ไว้ให้นะครับว่า keyword ของ quest คืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลิกเล่นไป มันก็ไม่มีอะไรบันทึกได้เลยนะครับ ทำให้การเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องจดไว้ เพราะอาจจะลืมได้ แต่ถ้าพูดเรื่องความสนุกผมบอกเลยว่าค่อนข้างอินเลยนะครับในตอนนั้น ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายกำลังภายใน ชอบที่จะอ่านวิชาความสามารถวิชาหรือว่าคลั่งไคล้ในวิชากำลังภายในก็ว่าได้นะครับ จึงไม่แปลกนะครับที่ผมอยากจะเห็นวิชาต่างๆในรูปแบบเห็นภาพแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมในเรื่องนี้เรื่องเดียวแค่นั้นแหละครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกครับ ระบบต่อสู้ถึงจะเป็น turn-based เนี่ย เขาก็ทำออกมาให้ไม่น่าเบื่อเลยนะครับ รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ผมเข้าสู่โหมดต่อสู้นะครับ การ tag team การใช้ skill อะไรต่างๆพวกนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม RPG สวมบทบาท ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกยุทธภพจริงๆ เพราะว่าตัวเกมไม่บอกหาอะไรเลย และชอบเสพเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ผมบอกเลยว่าเกมนี้ถือว่าเป็นประตูสู่โลกยุทธภพเกมแรก และอาจจะเป็นเกมสุดท้าย ผมล้อเล่นนะครับ เกมนี้ก็ดีนะครับ สนุกแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจราคาเกมอยู่ที่ 329 บาท จะรอให้ถึงช่วงลดราคา มันก็ไม่สายไปนะครับผม <coughs> โอเค เดี๋ยวเราลองมาพูดกันแบบเดิมดีกว่านะครับ
恩师 命我来此山守灵护火，夜里清。
The Scroll of Taiwu ตัวเกมเป็นเกมแนววางแผนสวมบทบาทผจญภัยที่พัฒนาโดย Kongship Game
这帝昭与浮花千年一现，果然艳迹。难怪恩师离世时，微叹未能等到他绽放。
ขอบอกตามตรงตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ซื้อมาไว้เฉยๆนะครับซื้อมาไว้ในสต็อก
我知不想已离开炉火3年。
ถ้าเกิดว่าผมไม่สามารถเล่าประสบการณ์การเล่นเกมนี้ก็ต้องขออภัย ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเอามาแนะนำ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีเนื้อหาคล้ายๆกับเกมที่ผมเคยเล่น แล้วก็มีกระแสที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ และเนื่องจากผมไม่เคยเล่นนะครับ ผมขอเอาข้อมูลจากเกมมาเล่าให้ฟังกันละกัน ในจักรวาลไทวูนอกเหนือจากการเล่นเป็นผู้สืบทอดของไทวูแล้ว คุณสามารถใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนดี คนชั่ว คุณสามารถเยี่ยมชมนิกายและแก๊งต่างๆทั่วโลก พร้อมทั้งเรียนรู้รูปแบบศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลาย คุณสามารถมีพี่น้องร่วมตายหรือศัตรูคู่อาฆาต อีกทั้งคุณยังสามารถสร้างหมู่บ้าน เมืองบริหารธุรกิจต่างๆ หรือแม้แต่ปล่อยวางจากทางโลก ปักหลักตั้งตัว
再给我说说你的主见吧。
และเข้าสู่ความเป็นพ่อแม่ในที่สุด จริงๆผมฟังแล้วรู้สึกสนใจเหมือนกันนะ ในตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าไปเห็นคนในกลุ่มเขาแนะนำกันมาเฉยๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันจึงมาอยู่ใน list ของเกมแนะนำ10 อันดับของผม และจากคอนเทนต์เกมที่ผมได้เล่าให้คุณฟัง บอกเลยว่าเกมนี้มีความอิสระค่อนข้างมาก ระบบเกมเยอะ คอนเทนต์เยอะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีคนทำ mod ภาษาไทยหรือยัง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนี่ย ราคาเกมอยู่ที่ 320 บาท
那相书，你这。
Ancient Life พัฒนาโดย Wing Joy Game ตัวเกมให้เรารับบทเป็นคนที่เติบโตมาในยุคจีนโบราณ โดยเริ่มจากการเป็นทารกจากครอบครัวหนึ่ง โดยเกมจะดำเนินไปเป็นปีต่อปีนะครับ เหมือนเป็นการจบ turn ในแต่ละปีเนี่ยจะเกิดอีเวนต์ขึ้นแบบสุ่ม การเลือกตอบหรือว่า interact ในอีเวนต์ต่างๆ จะส่งผลกับชีวิตของเราในปัจจุบันแล้วก็อนาคต ช่องทางการหาเงินเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวนา คาราวาน คนขายจิ้งหรีด หรือจะเดินสายอาชีพไปเป็นข้าราชการก็สุดแล้วแต่ท่านเลยนะครับ เมื่อใดที่คุณเหงาที่นี่มีสาวสวยมากมายให้คุณเชยชม แต่ถ้าคุณเบื่อแล้วล่ะ ไปเล่นพนันที่บ่อนก็ยังได้ อะไรนะครับ อยากสร้างครอบครัว คุณแค่ต้องหาภรรยาที่ดี มีลูกสักคน อะแต่อย่าลืมนะครับว่า การที่คุณจะมีลูก คุณต้องมีบ้าน ถ้าคุณไม่มีบ้านก็ไม่มีที่อยู่สำหรับลูกของคุณ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมเลือกคนสืบทอดมรดกด้วย เพราะถ้าคุณตายสมบัติที่คุณสะสมมานานรับแรมหลายปี หายไปกับตาแน่นอนครับ นอกจากนี้สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างคือระบบจับจิ้งหรีดเพื่อหาตัวที่มีระดับสูงมาขาย หรือจะเอาไปลงแข่งศึกชิงเจ้าจิ้งหรีดยุทธภพก็ยังได้ ให้ผมลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังสักนิดนะครับ มีครั้งหนึ่งมีอีเวนต์ให้ผมเดินตามคนแปลกหน้า ปรากฏว่ามันพาผมไปร้านค้าลับนะครับที่สามารถเล่นพนันเพื่อเอาเงินมหาศาล โดยใช้ชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพัน กับมีอีกครั้งหนึ่งที่ผมเลือกของประจำตัวตอนเด็กๆเป็นสีแดง พอโตมาผมกลายเป็นนักพจน์เต๋าเฉยเลยนะครับ นั่นแหละครับชีวิตใครจะไปรู้ว่ามีอะไรรอคุณอยู่ แต่ถ้าคุณอยากรู้ก็ซื้อมาจัดเลยสิครับ เกมมีราคาเพียง 99 บาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ในช่องผมมีคลิปแนะนำทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในอันดับที่ 7 Warm Snow เกมแอคชั่นผจญภัย อินดี้ ที่พัฒนาโดย Bilibili สรุปโดยรวมจากที่ผมเล่นมันก็คือเกม roguelite นั่นแหละครับ โดยตัวเกมจะให้เราผจญภัยตาม map ต่างๆ ผ่านบอสประจำแผนที่ ในระหว่างแผนที่ก็จะมีสิ่งของที่ใช้ในการเพิ่มความแข็งแกร่ง เช่นวิชา อาวุธ เครื่องราง อะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำให้เราเก่งขึ้น โดยแต่ละแผนที่หรือว่า section ต่างๆเนี่ย เราจะต้องกลับมาที่ฐานเริ่มต้นก่อน แล้วก็เลือกไปทีละขั้นทีละขั้นอะไรแบบนี้นะครับ ด้าน gameplay ผมมองว่าทำออกมาโอเคเลยนะ ทั้งการพุ่งหลบกระดกยาให้ feel เหมือนผมเล่นเกมตระกูล Souls ในมุมมอง Bird Eye View เลยนะครับ บอสแต่ละตัวก็เท่แล้วก็สู้สนุกมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีเกมหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยราคาเกมอยู่ที่ 269 บาท ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ตัวเกมมีเวอร์ชั่น demo ให้ลองเล่นก่อนได้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าผมเป็นคนที่พยายามพูดช้าแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะขัดกับผมนิดนึงนะครับ แล้วก็ขออภัยถ้าเกิดว่าคำพูดของผมมันไม่สบายหูหรือว่ายังไงก็ตามนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาออกไปข้างนอกแล้วก็คุยกับคนอื่นน้อยลงนะครับทำให้การพูดของผมเนี่ยมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ เราไม่รอช้าแล้วไปในอันดับที่ 6 กันเลยดีกว่า Tale of Wuxia The Pre-Sect พัฒนาโดยเฮ่อหลัวสตูดิโอเจ้าเดิมนะครับ คล้ายกับ Tale of Wuxia นอกจากผู้พัฒนาเดียวกันแล้ว ตัวเกมก็คล้ายกันจนเรียกได้ว่าเป็นภาคแยกเลยก็ได้นะครับ แต่ในภาคนี้เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวก่อนภาคของ Tale of Wuxia แถมระบบและ UI ก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ส่วนตัวคิดว่าสบายตาขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่ผมให้อยู่ในอันดับที่ 6 เพราะว่าตัวเกมมีการพัฒนาจากภาคก่อนพอสมควร ทั้ง UI Gameplay ก็มีการปรับปรุงข้อเสียจากภาคแรกให้ดีขึ้น ถ้าคุณเล่น Tale of Wuxia จบแล้ว อย่าลืมมาเล่นเกมนี้ต่อได้เลยนะครับ เกมมีราคา 499 บาท และยังมีmod ภาษาไทยด้วย โชคดีที่ผมกดมาในราคาครึ่งเดียวในช่วงปีใหม่สำหรับใครที่โชคร้ายก็รอต่อไปนะครับผม ใน 5 อันดับต่อไปนี้ขอจัดให้เกมเหล่านี้อยู่ใน top tier ซึ่งเป็น top tier ในใจของผมตลอดไป ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมอาจจะอวยเกินไปจนคุณรำคาญได้เลย ในอันดับที่ 5 Wandering Sword พัฒนาโดย The Swordsman Studio และเซี่ยเหมิง Studio เกม RPG Turn Based และประจนภัย ที่คุณได้รับประสบการณ์ในโลกยุทธภพแบบเต็มที่ด้วยแผนที่ที่ใหญ่ และมีสถานที่ที่โคตรเยอะ ถ้าถามว่าเยอะแค่ไหน ผมบอกเลยว่าคุณอาจต้องใช้เวลาทั้งวันหยุด เพื่อไปให้ครบสถานที่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ จากประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าเกมมีการเล่าเรื่องที่ดีมากครับ ผมเองยังเล่นได้เพียง 10% ของเนื้อเรื่องทั้งหมด จึงไม่สามารถสรุปได้ว่าเนื้อเรื่องมีความเข้มข้นแค่ไหน แต่ผมก็จะพอเกริ่นให้ฟังได้นะครับ เราและเพื่อนๆเป็นผู้คุ้มกันให้กับชายปริศนา และถูกโจมตีจากกลุ่มโจรทำให้เราตายหมดเลย แถมเรายังติดพิษอีก แล้วคนในรถม้าเนี่ยที่เราคอยคุ้มกันมานะครับเขาก็ช่วยชีวิตเราไว้ แล้วการผจญภัยก็เริ่มต้นครับ มีแค่นั้นแหละ ส่วนเรื่อง gameplay ก็เป็น RPG Turn Based ทั่วไป แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือ UI วิชาการต่อสู้ แล้วก็การใช้ skill ต่างๆ ที่มันสวยแล้วก็มีให้เห็นชัดเจนนะครับ แถมยังสามารถตกปลาทำยาบาบาบาเท่าที่คุณจะนึกออกเลยนะ ในยุทธภพสำหรับภาพอาจจะขัดใจใครสักคนไปบ้างนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ของเกมเนี่ยมีเยอะมากๆ เยอะพอๆกับเกมข้างบนที่เราเคยพูดไปเลยนะครับ ไอเทมเสื้อผ้าหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจุใจมากๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ กับงานภาพที่เป็นเอกลักษณ์ รับรองครับให้ซื้อมาลองเล่นในราคา 495 บาท คุณอาจจะคิดว่ามันแพงไปบ้าง แต่คอนเทนต์ผมคิดว่าคอนเทนต์ที่มันอัดแน่นอยู่ข้างในเนี่ย คุ้มค่ากับราคาแน่นอน แต่รอลดราคาหน่อยก็ดีนะ ในอันดับที่ 4 Sand of Sasa เกมอิสระวางแผน แอคชั่นสวมบทบาท adventure เอาเป็นว่าเป็นเกมอินดี้เกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ถูกพัฒนาโดย Hans Corel Studio เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบมากๆ และเป็นแนวเกมที่ผมชอบสุดๆ จะให้เล่าคร่าวๆ ก็คือตัวเกมจะให้เรารับบทเป็นนักรบคนหนึ่ง ที่จะสามารถเลือกได้ว่าตัวเองเนี่ยจะเอาเป็นคนสายไหน เป็นคนอาชีพอะไร มี skill อะไรอะไรแบบนี้นะครับ โดยคลาสแต่ละคลาสเดี๋ยวจะมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วก็มีคลาสให้เลือกเยอะมากพอสมควรเลยนะ มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ ที่เราเลือกคลาสได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าใครที่เคยเล่น Mount and Blade Warband เนี่ยจะเข้าใจดีนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกัน เพียงแต่ว่าในครั้งนี้เราสามารถเกณฑ์ทหารในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ใช่มนุษย์ อาจจะเป็นสัตว์ต่างๆ เผ่าต่างๆ แถมเรายังมี skill นะครับที่สร้างผลกระทบต่างๆ ในสงคราม เช่นเสกมังกร เสกหมาป่า เสกลูกไฟ บัตรลัส buff ต่างๆ ที่ทำให้การต่อสู้ในสงครามเนี่ยมีความสนุกแล้วก็พลิกแพลงได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ตัวเกมสามารถให้เราโจมตีแล้วก็ยึดเมืองมาเป็นของเราได้ด้วยนะครับ คล้ายๆกับการแบบปล่อยอาณาเขตแล้วมั้ง เพราะว่าตัวเกมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีระบบขุนนางบริหารเมืองหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยก็คือมันยึดเมืองเป็นของเราได้สำหรับใครที่สนใจเกมนี้มีราคาอยู่ที่ 239 บาท ผมบอกเลยว่าเนื้อหาที่อยู่ในตัวเกมเนี่ย แล้วก็ราคาเพียง 200 นิดๆเนี่ย โคตรคุ้มไม่มีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้วครับ ซื้อเลย ซื้อเดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่ต้องรอลด เราเดินทางมาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าอันดับก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นเกมที่น่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าที่จะเล่นแล้วก็ซื้อ แต่ว่าอันดับ top tier รองลงมา 2 เกมที่แล้วเนี่ยก็คุ้มค่าเช่นกันนะครับ คุ้มของคุ้มคูณ 2 อย่างนี้ดีกว่านะครับ 2 ดาวนะครับ แต่ว่า top 3 top tier เนี่ย ผมบอกเลยว่า มันเป็นเกมที่คุณต้องเล่นในปีนี้ สมควรเล่นเป็นอย่างยิ่งในปีนี้นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Tale of Immortal
你可以称这里为鬼谷。
เกมนี้เป็นเกมยิงเกมต่อสู้ และเป็นเกมแนวผจญภัยนะครับ ที่พัฒนาโดยกุยกูสตูดิโอราคา 329 บาท ผมว่าหลายคนคงสงสัยนะครับ หลังจากเห็นคลิปวิดีโอรีวิวเกมเนี่ย ว่าทำไมเกมนี้ถึงจัดอยู่ในหมู่เกมยิง และทำไมเกมนี้ถึงบอกราคาในตอนต้น เกมนี้ถือเป็นเกมแรกในตอนที่ผมเข้าวงการยุทธภพ ที่ทำให้ผมอดหลับอดนอนในการเล่นเกมเกมหนึ่งเป็นเกมแรก เกมนี้มีแผนที่ที่ใหญ่มากๆครับ มีหลายอย่างให้ทำไม่ว่าจะเป็นแต่งเมีย จีบสาว ก่อกวน ปล้น ปรุงยา การประลอง การประมูล และที่สำคัญเนี่ย สามารถเป็นเจ้าของสำนักได้นะครับ คุณคงจะเห็นแล้วว่าทำไมผมถึงใช้เวลา 2 คืนในการเล่นเกมนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน แก่นของเหตุผล ที่ทำให้ผมอดหลับอดนอน ไม่ใช่แค่เรื่อง ของคอนเทนต์นะครับ เวลาที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ย มันเป็นเกมที่ใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างนานนะครับ เกมเนี่ยเป็นเกมมุมมองสูงเป็น Bird Eye View นะครับ ที่การโจมตีส่วนมากเนี่ยจะเป็นประเภท projectile นะครับ ใช้ skill ก็ เป็นการโจมตีส่วนมากเป็น projectile แต่ว่าถ้าเป็นแบบบางวิชาอย่างมีดอย่างเงี้ยก็จะเป็นระยะใกล้อะไรอย่างงี้นะครับ มีหลายสายให้เลือกนะครับ เช่นฝ่ามือกระบี่ ดัชนี บาบาบา แล้วก็ธาตุต่างๆ ที่เอามาผสมผสานกัน แล้วแต่ combo ที่คุณจะบิ้วตัวละครขึ้นมานะครับ การฝึกนะครับใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างนาน สำหรับมือใหม่อาจจะต้องใช้ guideline ใน YouTube นิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง คุณจะสามารถเสพโลกของเกมได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าเกมนี้มีภาษาไทยนะครับ อาจจะต้องไปหาข้อมูลเอาตามกลุ่มของ Facebook เกมนี้มีราคาเพียง 329 บาท และแน่นอนครับ ด้วยราคาเพียง 329 บาท ผมบอกตรงนี้เลยว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอน และก็ผมขอบอกอะไรไว้อีกอย่างนะครับ เกมนี้ สามารถต่อสู้กันระหว่างสำนักได้ด้วย สามารถบุกไปยึดสำนักเขา แล้วก็กระทืบเขาทั้งสำนักได้เลยนะครับ และณบัดนี้ผมขอประกาศรายชื่อเกมอันดับที่ 2 Hero Adventure เกมแนวอินดี้ turn-based ผจญภัย ที่พัฒนาโดย Half Amateur Studio ต้องยกความดีความชอบให้กับสตูดิโอนี้เลยครับสำหรับเกมอินดี้ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ หลังจากปล่อยตัว Official ได้เพียงไม่นาน เกมนี้จริงๆเป็นเกม RPG Turn-based ผจญภัย คล้ายๆกับเกมก่อนหน้าที่เราเคยพูดไปในอันดับต้นๆนะครับ เรื่องของเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นระบบเกม ความเกรียน ฉากจบ เนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้น่าสนใจและน่าติดตาม ผมสามารถพูดได้เลยว่า คุณเล่นเกมนี้ได้มากกว่า 2 รอบแน่นอน แน่นอนครับว่าตัวเกมสามารถตัดไม้ตกปลาเก็บสมุนไพรหาหนอนทำอาหารทำเสื้อผ้าทำอาวุธทำอุปกรณ์ บริหารเมืองแต่งงานเลี้ยงสัตว์ และอีกมากมายที่ตัวเกมใส่คอนเทนต์ลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะเล่าประสบการณ์คร่าวๆในการเล่นของผม เกมนี้มีวิชาเยอะมากๆครับ ผมชอบระบบเกมที่มีการขโมย สกัดจุด ลอบสังหาร ระวางยาพิษ นี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบเป็นงานส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเกมนี้ผมอาจจะเบื่อไปแล้วก็ได้ เกมนี้มีฝ่ายหลายฝ่ายให้เราเข้าร่วมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าร่วมกับฝ่ายโจรที่ปล้นคนรวยเพื่อช่วยคนจน หรือเรียกว่ากลุ่มนกนางแอ่นนะครับ ยังมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างที่ตัวเกมมี เช่นการส่งของ การขี่สัตว์ข้ามเมืองอะไรประมาณนี้นะครับ การส่งของก็คือการคุ้มกันสินค้า อาจจะยาวไปถึงการคุ้มกัน สิ่งต่างๆที่แล้วแต่เลเวลที่เรา มีถึงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือความอิสระของมัน เช่นเรามีความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งเนี่ย เราสามารถแลกสิ่งของกับเขาเป็นการเทรด หรือแม้แต่ขโมยของจากคนที่โคตรเก่งอย่างเซียนกระบี่ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี skill ขโมยพอ ต่อให้เป็นเทพเซียนก็คงจะโดนเราขโมยหมดตัวแน่นอนครับ เกมนี้มีราคาเพียง 369 บาท เมื่อเทียบกับคอนเทนต์เนื้อหาและระบบเกม เรียกได้ว่าเกินราคาไปมากเลยทีเดียวครับ อย่างก่อนระบบ quest เกมนี้ก็สนุก และมีความกวนโอ้ยมากๆนะครับ ผมไม่พูดคำหยาบแล้วกัน มีของลับวิชาลับต่างๆ ซ่อนอยู่ตาม map ของหรือวิชาเนี่ย เยอะพอๆกับ Wandering Sword นะครับสองเกมนี้จะมี สิ่งของพอๆกันนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์เกมนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัว เพราะว่าตัวของพระเอกนี่มีความกวน เราเดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายที่กำลังจะปล่อยภาค 2 ในเร็วๆนี้แล้วนะครับ อันดับที่ 1 Amazing Cultivation Simulator เกมจำลองสถานการณ์วางแผน และ ควบคุมบริหารที่พัฒนาโดย GSQ Games ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้มี mod ภาษาไทยที่แทบจะแปลเกือบ 100% อยู่แล้วนะครับ เกมจะให้เรารับบทเป็นคนสร้างสำนัก ที่ต้องบริหารทรัพยากรคอยฝึกฝนศิษย์ให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อตะลุยโลกกว้าง ฟาร์มทรัพยากรให้มากที่สุด แล้วเอามาอัปเกรดสำนักเราให้เป็นใหญ่ คอยรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นแบบสุ่ม ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงเกม RimWorld ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นมาบ้างนะครับ จะรู้ว่าเกมเนี่ยจะประมาณนี้แต่ว่าธีมเกมจะเป็นแนวยุทธภพแทนนะครับ แน่นอนครับว่าเนื้อหาเกมไม่ได้มีแค่นี้ เพราะนี่คือหนึ่งในเกมที่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบ และรักเกมของจีนที่เป็นกำลังภายในหรือเกมที่ผลิตจากค่ายจีนขนาดนี้ เนื้อหาที่อัดแน่นอยู่ข้างในเกมตั้งแต่การสร้างตัวละคร มีเผ่ามากมายให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายเผ่างู เรียกได้ว่ามากกว่า 6 กว่า 7 แน่นอนนะครับ ลึกลงไปอีกเนี่ย หลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยยังมีการบริหารอาหารการแยกระหว่างศิษย์สายในสายนอก ที่ศิษย์สายนอกเนี่ยจะคอยทำหน้าที่แบบเป็นเบ้นะครับทำงานจิปาถะต่างๆ ส่วนศิษย์สายนอกเนี่ยเขาจะคอย ฝึกฝน อัปเกรดตัวเองนะครับ ฝึกฝนวิชาแล้วก็คอยออกไปต่อสู้ปกป้องสำนักจากสิ่ง ที่มาบุกรุกนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบการปลูกสมุนไพร การ craft artifact การทำอาวุธวิเศษ ปลูกของ การอ่านวิชาศึกษาตำรา แม้แต่การทำฮวงจุ้ยในสิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่การสร้างประตูวางสิ่งของตำแหน่งที่จะส่งผลต่อ การทำสิ่งต่างๆ ในห้องนั้นนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงระบบผจญภัย แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ ที่ผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับสำหรับคนที่รู้จักเกมนี้คงจะพอนึกภาพออกนะครับว่าทำไมมันถึงอยู่ในอันดับที่ 1 แต่ถ้าใครไม่รู้จักผมก็แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ ให้คุณเปิดใจและลองเล่น รับรองว่าชีวิตของคุณอาจหายไปครึ่งหนึ่งพอๆกับการเล่น Stardew Valley เลยก็ได้ เกมนี้มีราคาอยู่ที่ 404 บาท ผมแนะนำให้รอลดราคาแล้วซื้อพร้อมกับ DLC ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะคุณสามารถเลี้ยงสัตว์ที่ไม่ใช่แค่หมาจิ้งจอกเก้าหาง มังกร ฟีนิกซ์หมาธรรมดา แต่คุณสามารถเลี้ยงแพนด้าด้วยนะครับ แล้วไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับมือใหม่ผมได้ทำคลิปไว้ในช่องของผมแล้วสำหรับการเล่นเบื้องต้น แล้วก็การแนะนำต่างๆสำหรับมือใหม่ ใช้เวลาไม่นานในการทำความเข้าใจ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับที่เลือกเกมนี้สำหรับคลิปจัดอันดับเกมประจำปีของผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ